การเดินทางมาสายตรงของศิลปินวง EXO ศิลปินสัญชาติเกาหลีในครั้งนี้ ก็ต้องการมาเปิดเพื่อที่จะโฆษณาสินค้านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ซึ่งเปิดสาขาแรกในห้างสรรพสินค้าในประเทศไทย แน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์สัญชาติเกาหลีค่ะกำลังเกิดคำถามตามมาว่าแนวทางโปรโมทสินค้าในรูปแบบนี้ที่เป็นร้านขายเครื่องสำอางแล้วใช้ผู้ชายเป็นพรีเซนเตอร์ในการโฆษณาเกิดความคุ้มค่าอย่างไร โดยเฉพาะการเดินทางจากต่างประเทศ เข้ามายังจุดหมายอย่างประเทศไทย ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
กิจกรรมดีๆให้น้องๆแฟนคลับนะ
ลูกค้าจำนวน 100 คน คือผู้ที่ได้รับสิทธิพิเศษนำอัลบั้มรูปไปให้ศิลปินวง EXO เซ็นอย่างใกล้ชิด เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผู้จัดงานชูขึ้นเป็นไฮไลท์ของงาน ก่อนจัดกิจกรรมนี้ มีการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบว่า หากต้องการใกล้ชิดศิลปิน ต้องซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท และจะได้รับคูปองเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดี 100 คน คูปองจำนวนมากอาจยืนยันได้ถึงยอดขายที่ร้านได้รับก่อนถึงวันจัดงาน EXO เป็น K-POP ที่โด่งดังที่สุดวงหนึ่งในขณะนี้ แน่นอนว่าการเชิญมาโชว์ตัวแบบข้ามประเทศต้องทุ่มงบประมาณไม่น้อย
เวลาจะจัดอีเวนต์นะคะมันต้องหาโอกาสพิเศษเนาะคะมันหาโอกาสพิเศษในการจัดคือในหลักของการทำการสื่อสารการตลาดเนี่ยเราจะพยายามมองหาประเด็นมองหาอะไรก็ตาม ในการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การจัดอีเวนต์อยู่ดีๆมาจัดอีเวนต์มันไม่มีที่มาที่ไปนะคะ จากประเด็นเหตุการณ์ในวันนี้มองว่า นักการตลาดเนี่ยน่าจะใช้ประเด็นในเรื่องของเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้เอาขึ้นมาเป็นตัวชูโรงที่ซึ่งสามารถมีเหตุผลมากพอที่จะเชิญศิลปินระดับนี้มาเพื่อมาเปิด
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นความเคลื่อนไหว ให้เกิดกระแส ในการขายสินค้าของเขาหรือว่าสร้างกิจกรรมของสินค้าของเขาในประเทศไทยนะคะเพราะอยู่ดีๆถ้าสมมติไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยอยู่ดีๆมีศิลปินบินมามันก็ไม่มีที่มาที่ไปนะคะมันก็ดูไม่น่าตื่นเต้นหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
กระแสของแบรนด์เนี่ยอาจจะไม่มีมากพอแต่อันเนี้ยกระแสของแบรนด์สินค้านี้กับกระแสของตัวศิลปินเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักที่ไม่แตกต่างกันจนแบบว่ามากเกินไปนัก
อาจไม่บ่อยนักที่ดารานักร้องชายจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอาง แต่แนวโน้มที่ผู้ชายดูแลตัวเองมากขึ้น ประกอบกับกระแสความโด่งดังของศิลปินวงนี้ อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่เจ้าของสินค้ามองถึงความคุ้มค่า
เป็นการนำเอาดาราเกาหลีบินเข้ามา อันนี้ก็สร้างความแตกต่าง อาจจะเนื่องจากว่าสถานการณ์การแข่งขัน อันนี้ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ในการแข่งขันของตลาดเครื่องสำอางเกาหลีในบ้านเราเนี่ยอาจจะแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าของสินค้าอยากจะสร้างอะไรที่มันแปลกใหม่เนี่ยการจัดอีเวนต์ถ้าเผื่อเฉยๆดาราไทยอาจจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะฉะนั้นการใช้ดาราเกาหลีที่เป็นแม่เหล็กที่เป็นระดับเนี่ยระดับเอเชียเนี่ยบินเข้ามามันก็จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็สร้างความฮือฮาได้ในระดับหนึ่งค่ะ การใช้ดาราชายนะคะ มาทำการโฆษณาหรือเป็นพรีเซนเตอร์กับเครื่องสำอางที่ยูนิเซ็กซ์เนี่ยก็มองว่ามันค่อนข้างแปลกนะเพราะปกติก็จะเป็นดาราผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าเผื่อเราลองอ่านดูเนี่ยกระแสเนี่ยถ้าเป็นเครื่องสำอางเกาหลีเราก็จะเห็นดาราชายเนี่ยค่อนข้างหลายคนเลยทีเดียวที่ไปเป็น endorser หรือเป็นเซเลบริตี้ให้กับเครื่องสำอาง ของเกาหลีค่ะ เนื่องจากเขามองว่าน่าจะเป็นการขยายฐานด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้แต่กลุ่มผู้หญิง แต่พอเป็นผู้ชายปั๊บเนี่ยมันก็จะขยายฐานว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
ตรงนี้จะไม่เห็นศิลปินเลย ฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แจ้งข่าวให้ทุกคนทราบด้วยแล้วก็ประตูนี้ปิดนะครับฉะนั้นการเข้าออก
ท่ามกลางการแข่งขันของแบรนด์สินค้าประเภทความงามจากเกาหลีในประเทศไทย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังยืนอยู่
สะท้อนให้เห็นว่า
จริงๆแล้วคือน้องเขาแบบร้อนหรือเปล่า
นักการตลาดให้ความสำคัญกับการสร้างความแตกต่าง
เขาเลยขอมาพักข้างใน
หวังให้เกิดการรับรู้ มีกระแสปากต่อปาก แม้กลยุทธ์นี้อาจไม่ใช่เครื่องมือที่จะส่งผลได้ในระยะยาวก็ตาม
ได้แล้วแต่ แต่ว่าตรงนี้ไม่เห็นศิลปินฉะนั้น
วรลักษณ์ อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน